โอ้ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกัน อีกรอบนะครับนี่คือเป็นคลิปที่สอง หลังจากที่เมื่อกี้คลิปมันตัดไปมือไปโดนครับผม ขอประทานอภัยนะครับ ที่คนกำลังสีลุ่นไปน้ำกัน ยังเบ็ดโบกี้หลังครับเดี๋ยวเบิ่งกันไปต่อ ไปต่ออีกเงี้ยอย่าฝ่าเบื่อผมเด้อ เบิ่งกันไป โอ้ย <laughs> ปลาก็ได้ โอ้พูดนะไปแล้ว ปอดนกอีหยังคือตัวใหญ่แทน ปอด นก นึกว่าหงส์ครับนึกว่าหงส์ อู้ใหญ่แห้ง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไป เดี๋ยวมาเมืองกันไป เหลือประมาณเจ็ดหลังครับ เมืองกันต่อ อันนี้หลังนี่เป็นยังไง ยังอยู่ดีครับ ยังอยู่ดียังอยู่ดี อืมหัวก็ยังอยู่ดีอยู่ อยู่ดี ล้างล้างไกลๆกันแต่ว่ามันเป็นคันแท้ไกลๆกันโอ้ยังยากครับ หลังนี้ หลังนี้ก็อยู่ดีครับ โอ้ย เมื่อกี้รุ่นรุ่นหลาย จกลงไปวานสิมีปลาบ่มีครับ ลำบากแห้ง ต้นยูคาครับงา งาใหม่งาไหล โหนเหรอครับ เอื้อเมื่อนี่โหนเนี่ยครับ ไปเบิ่งเบิ่งไปเรื่อยๆ สองหลังแล้ว เหลือเหลืออีกหาหลังครับ เป็นตาได้รุ่นอีกบ่ เอ้า เบิ่งกันไปเอ๊ะ หลังหนึ่งหายไปไหน สอง เอ๊ะ ต้องมีอีกหลังหนึ่งอยู่นี่ครับ เอ๊ะ เพชรถอนสันบอกครับ เบ็ดถอนเสียไป หลังหนึ่งอยู่นี่ครับผมใส่ไว้นี่ เป็นแปลนนี่ครับ เอา เบิ่งกันต่อหาเพื่อ เพื่อเห็นอีก เอา เอานี่อีกหลังหนึ่ง หลังนี้ก็ สงสัยสิ โอ้ยว่ามีเงียสิเสียบแล้วครับ ร้อน ร้อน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  หลังที่สามแสดงว่าหลง หลงหน้าหลงหลังแล้วครับ <laughs> หลงจริงๆอยู่ว่ะป๊าดหลังนี่ไหม จมคักแท้ แม่นี่ยังเฮ็ดนี่ เอ้า เดี๋ยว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  แม่นี่ยังเฮ็ด เอาเอาเอาเปิดไฟซอย มันบ่เห็น แม่นี่ยังเฮ็ดไปเบิ่งกันนะ ป๊าดโถ จมคักแท้ ปาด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  แม่นี่ยังเนาะ แม่นอีหยังเนาะโอ้เบ็ดถอนพร้อมครับ เบ็ดถอนแต่ไม่เหลืออะไรครับโอ้ยแต่เสียดายใช่เนาะ โอ้ย โอ้ย หอยต้องแต่งครับ เบ็ดกระถอนเนอะว่างหันนี่ผม ว่าสิจับเบ็ดอันถอดออกมาแต่ว่า แค่บาย หลักมันนะ มันฟูแล้วนะ จักแม่นอีหยังเฮ็ดแล้วครับ โอ้ย คล้องไปออดหลอดทางคุณ โอ้โอ้เดี๋ยวขออนุญาตเสียบแยงครับ โอ้ย มันก็น่าเสียดายครับ สองหลังเมื่อกี้นี่ โอ้ยจนเบ็ดถอนออกไป เอ๊ะผมก็ว่าผมมายามไว้แต่ว่าปลามันกินไวกว่าหรือว่าเบ็ดเฮาเป็นไดเบ็ดใหม่นะครับ เพิ่งจะยักแล้วแล้วก็มาทดลองใส่มือนี่ ตอนแรกเฮ็ดขั้นตรงมานี่เฮ็ดขั้นโกงมา โอ้ย นี่แหละมองนี่แหละ น่าเสียดายเบ็ดถอนเลย โอ้ย ผมก็ว่านี่เดี๋ยวยามกลับมึง คันกินไว้ปานนี้ นี่อีกหลังนึง หลังนี่ร้อนบ่ เดี๋ยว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 เสียบเงี้ยกันครับ ผู้เดียวก็ลำบากเนี่ยจักหน่อย โอ้ยหลังนี่ร้อน พอดีเงี้ยเหลือครับ โอ้ย เหลือตัวเดียวพอดี โอ้ย จับยากแต่หัวก็ได้ ครับ จะหลุดมือลงน้ำซะเนาะมันแห้งมือน โอ้ยผู้ขาก็อยากให้ มันจังว่าละ มีได้มีบ่ได้ เอาปลามาเด้อ มาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งกันนะจักโตโซ่โตงามๆ โซ่โตงามเด้อ ไปมึงกันต่อครับ ยามกลับบ้านให้มันสิได้บ่ ลองมึงกัน อันนี้ก็ เบ็ดถอนไปครับก็บ่เห็นคือกัน โอ้โหว่าไปยังไงแต่ว่าผมว่าผมใส่ไปนี่ แต่ว่าบ่ไปไปลงพาดอกครับปลาเขาปล่อยมันไป ติดเดี๋ยวมันก็หลุดเองนี่ผมว่าผมใส่ไว้นี่นี่เห็นมองกว้างๆเนาะ นี่ว่านี่ใส่นี่หลังนึงแล้วก็ไปใส่พุ่น เดี๋ยวโหนกลับคือเก่าครับ ลำบากลำบาก อึบนี่ ได้ปลาคอหน่อยตัวหนึ่ง ไปเบิ่งเพื่อยามไปเพื่อได้ เพื่อได้อีกเอ้านกตัววังหันนี่ เขาเอิ่นว่านกอีหยังบุนี่ครับแต่ตัวใหญ่ครับ ปีกหน้าทั้งโตทั้งสองข้างน่ะ รวมแล้วน่าสิได้เมตรกว่าๆพุ่นล่ะครับ ไปเอา ไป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  ยามกลับยามกลับ เออเพิ่นว่าปลากินไว้ ไป เอาไปสิโศกดี กับหวกสุดนี้ ปลาตัวใด โอ้ อันนี้ก็น่าเสียดายครับ สองหลังน่าเสียดายมากๆเลย หรือว่าปลาตัวที่มันกินนะคือปลาตัวที่ดินบัวๆอยู่ใน พุ่นกลางไหหน้ามันครับ ดินแห้งนี่ดี เดี๋ยวพยายามไป นี่ก็ เอ้า โอ้ กินหวกไปแล้วครับบ่มีหวกใช่ละ จักแม่นอีหยังดอกกินคือกินไว้ครับเอ้าเอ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 าแม่นอีหยังนี่ แม่นอีหยังนี่ กินไว้กินไว้กินไว้ มาดูมาดูกัน ตุ๊กตักตุ๊กตักอยู่บ่น้อ ฮะ อยู่บ่นี่ อยู่บ่นี่ อุ้ยปลาตัวเพิ่นกินไหม โอ้ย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  โอ้ย จังไดก็ต้องเอา เพราะว่าติดแล้วเสียดายครับ แหลกกับคาหวก กับ แต่อยากอายคนเนาะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเป็นคือผมบ่ มีผู้เป็นบ่เนาะนี่ มาใส่เบ็ดแล้วได้ปลาเข็งตัวซ้ำนี่ ฮะ มีผู้เป็นบ่ ผู้ขาคือยัง อัตคัดแท้ อัน ปลาตัวซ้ำอยู่ก้อยนี่เนาะ กินหวกจนหอดเบ็ดจนหอดพุ่นน่ะหูขี่มันพุ่นเดี๋ยวมีดผ่าออกเอา โอ้ยเนาะมึงเนี่ย นี่ก่อหลังต่อซะบ่ พี่น้องว่างไหน พอหวกเบิดล่ะ ก่อหลังเนาะ เอาลองเบิ่งเนาะ หาบักหลูดเบ็ดเนี่ยมาพอ โอเคบ่ครับ เอาเดี๋ยวผมขอก่อหลังก่อน ของสี่เนาะ ผมบอกก่อหลังครับ ผมให้เขาอยู่ในสภาพเก่า แต่ว่าผมเอาขึ้นยืนน้ำจักหน่อยนึง นะครับ เอาขึ้นยืนน้ำ ขึ้นยืนน้ำเนาะ ลักษณะนี้ เห็นบ่ครับ นี่เอาขึ้นยืนน้ำ คือคือให้ปากเขาพ่นน้ำนะครับ คันเป็นปลาคอมาเดี๋ยวเพิ่นก็มา มามาสวบหัวเอา เอา ทดลองเอา <laughs> แต่ว่ากับปลาตัวเข็งตัวเม่นเติบอยู่ แต่คันมีปลาใหญ่มันต้องมากินละ ไปเอายามไปต่ออีก โอ้ย นี่แต่แนวได้รุ่น <laughs> อันนี้อยู่ดีครับ ไป เขาก็เริ่มพูดละ เริ่มสิถอดดอกแล้วครับอีกอาทิตย์หนึงก็ได้เก็บข้าวเหมา อาจจะเป็นไปได้ คันน้ำบ่มาอีกเด้อครับเด้อ เอ้า หลังนี้จมอีกแล้ว แม่นี่หยังมากินหรือว่าเป็นแนวใดเด้อนี่ เดี๋ยวผู้ขาเบิ่งนี่ดีกัน เว้ยดึงเขาฟังอีกล่ะ คันเป็นปลาไหล เจ้าคือสิบ่ติดเบ็ดข่อย เอ้าลอนอีกล่ะ เป็นปลาไหลน้อยว่าเด่นดึงเขาคันแท้นี่ โอ้ยหรือว่ายักเบ็ดผิดปุ ผิดรูปแบบครับ ผมสอดเบ็ดแนวนี้นะเห็นบ่เนาะ ลองเบิ่งกัน หรือว่าสอดเขายังไง บอกผมเนี่ย ผมก็อยู่แต่กรุงเทพเนาะผม มาอยู่บ้านเฮาผมก็อยากหากินคนแบบบ้านๆเฮา นี่ผมสอดออกแบบนี้ คันมีผู้ใดหูวิธี ผูกเบ็ดดีๆ ปลากินดีๆก็บอกผมเนี่ย ร้อนแล้วครับ บ่มีเหงียใส่แล้ว เอา เดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปกันเดี๋ยวขออนุญาต อยู่นี่ไหม หลังอยู่ดีก็อยู่ดีดี ปลามาซาโพดบ่เนาะ จักนาทีแล้วนี่ เอาให้มันได้สิบห้านาที เบิ่งกันไปครับซอยกันลุ้นซอยกันเชียร์ ขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องที่ สุผู้สุคนที่มาคอยติดตามเบิ่ง ในช่องของผมเนาะครับ เอาอันนี้ก็เอาอีกแล้ว โอ้ย มันมาตัวกินแต่เงียข่อยบ่เนาะ แบบนี้ <laughs> ซื้อหัวไปหมกดีกว่าเนาะแต่ว่าก็ชอบความท้าทายครับ โอ้ย เป็นแนวใดเนาะ โอ้ย เบิ่ง เอามือใหม่หัดทายพร้อม เป็นแนวใดหรือว่าหวกไปของ เบิ่งกันนะ อยู่ไส เพิ่นมาของอยู่พี่อยู่บ่ โอ้ยเนาะ ผู้ขาแห้งเงียหน่อย เบิดแล้วบ่เนาะบัดนี้ โอ้ย เบิดแล้วครับ โอ้ยเหลือแต่ซ้ำนี่ เสียดายเด้ นี่แล้วปลามันตัวหน่อยมันมันแล่นมากินห้องของห้องไว้ จังไดก็ ถิ่มหมากไว้ซะก่อนแล้วครับ เดี๋ยวยังมากู้พร้อมกัน ยงเลย เบ็ดหายไปหลังหนึ่งครับ หาบ่พอ โอ้ย สิบสี่นาที ไป หลังนี้ล่ะ หลังนี้ยุกยุกยิกยิกยุกยุกยิกยิกหมายความว่าไงครับ โอ้ยโอ้ย ยุกยุกยิกยิกหมายความว่าไง ยุกยุกยิกยิก เดี๋ยวขอถอนหลักก่อน โอ้ยนั่นเด้อาปากแค่แล่อยู่นั่น อะเออเออ อึบนี่โอ้ย เอ้ย เก็บกระบาล เนี่ยสิปลดได้บ่ฮั่นนี่ เพิ่นก็กินเลิกเลิก โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตปลดแป๊บ <laughs> ปลดแล้วปลาค่อน้อย พอได้รุ่น เอา หลังเหนียวอีกแล้ว มันเป็นแนวใดอีกนี่ มันหัวไปของหรือจังใด มันปลาติดมันต้องโย่งๆไหม เอ้า เป็นแนวใด โอ้ยผู้ขาเอ้ย โอ้ย หญ้าจนมุนอุ้ยปุ้ย ก็บ่มีหยัง โอ้ย <laughs> เหลืออย่างเดียว คือเบ็ดเปล่าๆโอ้ย มันลำบากแท้เนาะ ไปซื้อข้าวเจนก็ โลร้อยห้าสิบได้ปลาเฮาใส่เบ็ดก็ได้ แต่ก็อยากมาใส่ ความท้าทาย ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกัน หากินบ่หมานปานนั้นบ่ผู้ขานี่ กับคนบ่หมาน จังอายไส้ พุ่นละทาง เพิ่นออกตีสี่ออกล่าเพิ่นออกล่าตีสี่ดอกเพิ่น จำถือเพิ่นบ่ได้ดอก โอ้ย ก็ยังคือเก่า เอาเดี๋ยวคลิปนี้ผมขออนุญาตจบ แค่นี้ก่อน คลิปหน้าตอน ไปเก็บเบ็ดเดี๋ยวจัง สิอัปเดตให้เบิ่งอีกคลิปครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม สวัสดีครับ